ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ได้ยกมือบ๊ายบายกันแล้วเด้อที่นี่ ผ้าถุงไทยเดิม ที่ได้ยกมือบ๊ายบายกันแล้วเด้อที่นี่ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โอ้ยสาวาลิน สวัสดีจ้าสาวาลิน ทักทายสวัสดีสาวาลินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สาวาลิน สวัสดีค่ะ สาวลินมา ใส่ประแจให้สาวลินแป๊บหนึ่งจ้าสาวลิน หนาวบ่สาวลินห่อนเด้เนาะหนาวบ่กี่มื้อก็เริ่มสิห่อนบ๊ายบายค่ะ คุณยายจ๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อัน ยกมือบ๊ายบายเด้อขอบคุณสาวาลินนะคะ ขอบคุณทั้ง23 love ค่ะ ขอบคุณ9ล้านดวงใจนะคะ บ้านรองเมลเดียวกันจะเป็นอีกแบบค่ะ บ้านรองเมลเดียวกันจะเป็นอีกแบบ เด้จ้า จะเป็นอีกแบบเด้จ้า สาวารินบอกพี่ต่อเติมบ้านไม่ได้ไปแวะใครขออภัยค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ สาวาริน คุณยายจ๋าก็ bye bye ขอให้คุณยายจ๋าสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวน้องนาฏก็ลงเหมือนกันเลยค่ะ ใกล้จะลงแล้วล่ะ มันเกินเวลาแล้ว สาวลินบอกคุณยายอลีทักทายสาววาลินก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ บ้านรองมัน บ้านรองของแม่ก็เมลคนละเมลนะน้องมานีบ้านหลักกับบ้านรองมันคนละเมล มันก็สลับบัญชี สลับบัญชีก็มาเป็นคนเดียวกันเนาะ ต่อเติมบ้านเนาะ สาวลินบอก สาวลินสวัสดีคุณยายอลิส น้องมณีก็สวัสดีสาวาลินจ้า สาวลินคนกันเองเนาะ สอนทำบ้านรองเมลเดียวกันจ้า สอนทำบ้านรองเมลเดียวกันจ้า ถ้าสลับบัญชีก็เป็นเมลเดียวกันไม่ใช่เหรอหรือยังไงน้องมณี พี่โกศลก็ยกมือ bye bye นะคะ พี่โกศลขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทั้ง 23 love นะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณพี่อิงออนนะคะ ขอบคุณน้องมณี ขอบคุณน้องเข็มทองจ้า ขอบคุณคุณยายอลิศนะคะ ขอบคุณสาววลินจ้า พี่โกศล bye bye นะคะ คุณยายอลิศก็ยกมือ bye bye นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนค่ะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทั้ง 23 love ค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย น้อง คุณแม่อรุณ คุณแตงโม วันนี้ยายไก่ก็จะขอลงไลฟ์แล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ น้องมณีกับไอ้อู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ บายบาย มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณทั้งทุกคนค่ะ ขอบคุณเจ๊พรคนสวยด้วยนะคะ ขอบคุณน้องเชษฐ์ คนชอบเสี่ยงดวง คุณยายอิงออน ยายไก่ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเด้อ ไปอีหลีเด้อประธานนี่ ไปก่อน มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อ น้องเข็มทอง น้องเข็มทอง